สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังเล่น Sonic Racing Cross Worlds จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Sonic Racing Cross Worlds นี่คือเกมของเจ้าเม่นสีน้ำเงินที่ซิ่งทะยานข้ามโลก ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแข่งรถหรือว่าเกมแนว kart racing เนี่ยน้อยมากๆนะครับ ซึ่งที่เคยเล่นมาก็แค่ Mario Kart นะครับกับ Chocobo Racing เท่านั้นเอง แต่เนื่องด้วยทาง Sega นะครับและผลงานล่าสุดของ Sonic Team นะครับที่เรียกได้ว่าเข็นเอาแนวเกมแข่งรถหรือว่าแนว Racing เนี่ยกลับมาให้เราเล่นนะครับ ซึ่งมีธีมเป็นเจ้าเม่นสีฟ้าและผองเพื่อนนะครับ นั่นก็คือโซนิกและมันก็คือโซนิกที่หลายๆ คนรู้จักนะครับ ตัวเกมนะครับจะเน้นไปทางแข่งรถแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ความน่าสนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวละครนะครับที่มีการ cross world ตามชื่อภาคเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีตัวละครอื่นๆนะครับจากโลกอื่นๆ จากการ์ตูนอื่นๆ จากเรื่องอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย และในขณะแข่งในสนามนะครับก็ยังมีไอเทมต่างๆนะครับที่เอาไว้แกล้งกันเอาไว้ตัดกำลังกันนะครับเก็บไว้ใช้นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ทำให้มีสีสันมากขึ้นนะครับเวลาเราแข่งรถ แล้วพอเราแข่งไปเนี่ยก็จะมีการสุ่มไอเทมโหดๆนะครับซึ่งเอามาโจมตีคู่ต่อสู้ เอามาแกล้งผู้ต่อสู้ได้นะครับ รวมไปถึงยังมีตัวละครและรถต่างๆนะครับให้เลือกใช้ได้อย่างมากมายเลย ในส่วนของศักยภาพรถนะครับที่เราใช้เนี่ยจะแยกออกเป็น ห้า สายนะครับตามค่า status ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของสาย speed นะครับสายเร่งความเร็วนะครับสายปะทะสายควบคุมนะครับสายเข้าโค้งเลี้ยวง่ายนะครับแล้วก็สาย boost และยังไม่พอนะครับตัวเกมยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้นำชิ้นส่วนต่างๆของรถที่ปลดล็อกแล้วนะครับมาปรับแต่งรถนะครับเพื่อให้รถของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในด้านใดด้านหนึ่งมากขึ้นนะครับหรือสร้างความสมดุลให้รถมากขึ้นด้วย ผู้เล่นจะได้สนุกเพลิดเพลินไปกับสนามประลองความเร็วทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งนะครับรวมไปถึงมีโหมดออนไลน์ที่รองรับการข้ามแพลตฟอร์มอีกด้วยนะครับถือว่าจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นที่มีหลาย ๆ เครื่องเล่นหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับสามารถมาเจอกันได้ ในจุดที่ผมชอบเลยนะครับก็คือมันค่อนข้างแฟร์กับผู้เล่นนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับการประลองความเร็วด้วยฝีมือนะครับมันก็เลยทำให้ใครที่เก่งในด้านของเกม kart racing ในด้านต่างๆ สไตล์ต่างๆเนี่ยก็สามารถดึงศักยภาพของผู้เล่นคนนั้นๆนะครับออกมาดวลกันบนสนามแข่งได้นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทำให้ผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเนี่ยถือว่า เป็นแฟนโซนิกแล้วด้วยชอบเกมแข่งรถแนว racing แล้วด้วยเนี่ยก็สามารถสร้างจินตนาการไปพร้อมกับฝีมือของท่านได้เลย สรุปโดยรวมนะครับ Sonic Racing Cross World นะครับถือว่าเป็นเกมแข่งรถที่น่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับแฟนๆเม่นสีฟ้าหรือว่าแฟนๆโซนิกเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับและใครที่เคยเล่นเกมแข่งรถมาน้อยๆแบบผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Mario Kart หรือว่า Chocobo Racing เนี่ยสามารถเล่นเกมนี้แล้วก็สนุกไปแบบเกมแข่งรถที่มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้ครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ